เดี๋ยวเอ้ยใจเย็นเดี๋ยวเขาด่า ยิ่งคนข้างล่างยิ่งขี้ฟ้องอยู่ ขี้ฟ้องอยู่ พี่สาวโคราช จะมาใหม่พอดี มีคนมาส่งของอ๋อ สบายดีจ้ะน้องคิม แล้วน้องคิมล่ะ คิมก็สบายดีพี่ ไม่เจ็บไม่ป่วย <laughs> สุขภาพแข็งแรง อู้น้ำเยอะมาก ดูดิ ป้าติโท ส้มแน่นอน เปรี้ยวแน่นอน ปกติคิมใส่น้ำมะขามเปียก วันนี้ไม่ใส่ พอก่อน นอนก่อนนะ นอนก่อนเด้อเพื่อน โอเคเพื่อนเดี๋ยว เดี๋ยวเรากินเสร็จเราก็จะนอนแล้ว ขอบคุณมากเธอ ฝันดีนะลิลลี่ ป้าดคนดีจัง เอาดี เอาดี พอ อุ้ย ปลาร้าเจ้านี้ข้นมาก น่ากินไหม ชิมรสก่อนนะ เออ เดี๋ยวมันก็ เปรี้ยวมาก ใส่น้ำปลาร้าอีก มันไม่เค็ม เดี๋ยวต้องต้องทำให้มันเค็มพอ ข้นมากเลยน้ำปลาร้า มันต้องทำให้เค็มเพราะว่ามีขนมจีน อือ มัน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 เปรี้ยวอ่ะ อือ โอเค ปฏิโท ใส่หมดเลย เอ้ยเหลือตั้งสามคน ทุกคน บ๊ายบายเลย เดี๋ยวคิมก็ จะลงแล้ว ทุกคนจะบ๊ายบายเลย โอ้โหน่ากินมาก เดี๋ยวคิมจะ กดยังไงนะ ไม่เป็น อุ้ยแมงวัน เรากินเองเรามือจับไม่เป็นไรพอ อย่าใส่เยอะ เดี๋ยวมันเหลือ มันจะเสียดาย เดือนหก พี่ก็ยกขันหมากมา พอถึงเดือนหก พูดถึงระบบเปิดการมองเห็นวันเดียวจริงๆนอกนั้นก็เหมือนเดิมปิดกั้น เหมือนเดิม ทุกคนน่ากินไหมดู มาดูซิเดี๋ยวติดกล้องแล้วมาดูมาดู มาดูซิ